สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit with First นะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาทำอาหารไทยกันค่ะ เมนูนั้นก็คือแกงเผ็ด แล้วเมนูนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีสมุนไพรไทยของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยกับร่างกายของเรานะคะ ยังไงเฟิร์สก็อยากให้เพื่อนๆลองเมนูนี้กันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะคะ เราก็จะมาปอกเปลือกบัตเตอร์นัทสควอชแล้วก็แครอทกันก่อนนะคะ บัตเตอร์นัทสควอชนะคะก็จะคล้ายๆกับฟักทองบ้านเราเลยค่ะ แต่ว่าบัตเตอร์นัทสควอชก็จะมีรสชาติที่หวานกว่านิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ฟักทองบ้านเรา จากนั้นเราก็จะมาตัดหัวและก็ท้ายนะคะ ทั้งแครอทแล้วก็บัตเตอร์นัทสควอชเลยค่ะ แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เฟิร์สก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาควานเม็ดกันก่อนนะคะ นี่นะคะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เลย ทีนี้เราก็จะมาหั่นแครอทกันนะคะ เฟิร์สก็จะหั่นไซส์เป็นไซส์เล็กค่ะ เพื่อที่จะได้สุกง่ายนะคะ แล้วก็กินง่ายอีกด้วยค่ะ นี่นะคะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาหั่นหอมใหญ่ค่ะ เฟิร์สใช้แค่ครึ่งหัวนะคะ เพราะว่าหอมใหญ่ที่เฟิร์สนำมาเนี่ยเป็นหัวที่ใหญ่มากเลย เนี่ยค่ะ เราก็หั่นประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ เฟิร์สใช้เป็น4กลีบค่ะ ตามด้วยพริกแดงค่ะ เราก็จะซอยพริกแดงเป็นเส้นเล็กๆนะคะ เราก็จะนำไว้ใช้ประดับตกแต่งให้แกงเผ็ดของเรามีหน้าตาที่สวยงามมากขึ้นค่ะ และสำหรับตะไคร้นะคะ เราก็จะปอกเปลือกก่อนค่ะ เราจะปอกไปจนถึงให้ได้ก้านที่อ่อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก้านก็เป็นประมาณนี้เลยอ่อนๆนะคะ เราก็จะมาหั่นค่ะ และเราก็จะนำไปทุบค่ะ เพื่อที่จะให้กลิ่นของตะไคร้นะคะ ออกมาได้ง่ายขึ้นค่ะ เราก็จะมาขูดขิงกันค่ะ ขิงนะคะก็จะเป็นพืชสมุนไพรไทยของเราที่มีประโยชน์และทำให้มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ในเครื่องแกงต่างๆค่ะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันค่ะ เราจะใช้น้ำในการผัดหอมใหญ่แล้วก็แครอทนะคะ ให้สุก ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดๆให้เขาสุกนะคะ พอเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมแล้วก็ ตะไคร้แล้วก็ขิงลงไปนะคะ ผัดให้เขาเข้ากันค่ะ ให้ความหอมนั้นออกมาเลยในเครื่องแกงของเรา ตามด้วยพริกแกงค่ะ ใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ ค่ะ คนๆผัดๆให้เขาสุกแล้วก็เข้ากันดีค่ะ ตามด้วยกะทิลงไปเลย แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แกงของเรานะคะข้นเกินไป ที่เห็นเป็นน้ำขาวๆนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเฟิร์สใส่ลงไปในถ้วยที่ใส่กะทิไว้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่บัตเตอร์นัทสควอชลงไปนะคะ คนๆให้เขาเข้ากันนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปแค่นิดหน่อยค่ะ เพราะเราจะได้ความหวานจากบัตเตอร์นัทสควอชอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝารอให้เขาสุกนะคะ วิธีการเช็คว่าสุกหรือยังนะคะ เราก็จะตักขึ้นมาค่ะ แล้วใช้ส้อมจิ้มลงไปนะคะ ถ้าจิ้มได้แล้วมีความนิ่มแล้วแสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเฟิร์สจะปั่นนะคะ ปั่นตัวบัตเตอร์นัทสควอชแล้วก็พวกเครื่องแกงที่อยู่ในนี้นะคะ ปั่นแค่นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำของเราเนี่ยมีความเข้มข้นขึ้นจากธรรมชาติเลยค่ะ เฟิร์สก็จะใส่ถั่วดำและก็ถั่วแดงลงไปนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มสารอาหารและก็โปรตีนให้กับแกงเผ็ดในครั้งนี้ของเรากันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ ทำให้แกงเผ็ดของเรานั้นมีกลิ่นหอมและสีสันสวยงามมากขึ้นค่ะ เราก็จะโรยพริกสีแดงนะคะ ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยจะมีสีสันสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสามารถตักใส่ชามได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาประดับด้วยใบโหระพานะคะ นี่ค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเผ็ดของเรา ตักข้าวเลยค่ะทุกคน นี่นะคะนำมาทานกับข้าวหอมมะลิหรือข้าวกล้องร้อนๆนะคะ คือเข้ากันมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะทุกคน เฟิร์สก็หวังว่าทุกคนจะชอบเมนูนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้เฟิร์สด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบาย